อ่าสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านทุกคนเลยนะคะ กลับมากันที่ศิลปะเหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าไดมอนด์ได้ปากกาใหม่มาจากเอ่อจากเพื่อนนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวไดมอนด์นะคะจะมาทดลองปากกาให้ทุกคนดูนะคะว่าเป็นอย่างไรนะคะ ก็ไม่ต้องน่าจะไม่ต้องทดลองแล้วแหละ เดี๋ยววันนี้ไดมอนด์นะคะจะมาให้ทุกคนดูนะคะ ว่าการวาดรูปของไดมอนด์นะคะ ว่าการเขียนหนังสือของไดมอนด์นะคะ เป็นอย่างไรแต่ว่าอาจจะสวยกว่าไดมอนด์เขียนสวยกว่านี้นะคะ แต่ว่าไอปากกาอันนี้มันใหญ่เกินไปนะคะ มันมีสิบสองสีเลยนะคะ เดี๋ยวให้ดูช้าประมาณนี้นะคะอ่าเดี๋ยวไดมอนด์นะคะจะมาทดลองให้ทุกคนดูเลยนะคะ ว่ามันเป็นอย่างไรเนาะ ก็ประมาณนี้เดี๋ยวไดมอนด์จะค่ะจะเขียนชื่อไดมอนด์ให้ดูไดมอนด์จะเอาเป็นสีเอ่อแดงแล้วกันนะคะ น้ำเงินกับแดงเป็นธรรมดาอยู่แล้วไดมอนด์จะเอาสีชมพูให้ทุกคนดูแล้วกันนะ ไดมอนด์นะคะ ซึ่งความใหญ่ของมันนะคะ มันจะทำให้ตัวหนังสือของเรานะคะ ดูมีมิติขึ้นนะคะ ดูเหมือนมีแบบ ดูเหมือนมันมีโบราณขึ้นนิดนึงนะคะ ดูมันเหมือนมีมิติขึ้นมาเลยนะคะ นี่เป็นชื่อไดมอนด์ทุกคนเห็นหรือเปล่า อันนี้เป็นชื่อไดมอนด์เอง เดี๋ยวไดมอนด์จะเอาสีมาที่ไดมอนด์ทดลองสีที่ไดมอนด์ทดลองมาให้ดูนะคะแป๊บนึงเดี๋ยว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 มันจะให้ดูนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะให้ดูนะ ว่ามันเป็นยังไงนะคะ ทุกคนเห็นหรือเปล่า โอเคเดมอนน่าจะเห็นแล้ว แต่เดมอนขยับมาค่ะ อันนี้เป็นเอ่อตัวสะกดจิตที่เดมอนทำเองนะคะ ก็จะสีสดใสๆนิดนึงมันน่าจะอยู่แถวๆนี้แหละค่ะทุกคนไม่ได้ไปไหนหรอก นี่ค่ะ สีที่ไดมอนด์ทดลองทั้งหมดนะคะ นี่โหสีแจ้งมาก มันจะเบลอๆเบลอนิดนึงนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะ บุยบุย